นะ ตำไทยกับตำปลาร้าก็ได้แม่หลอดเรือเผ็ดๆ แม่จ๋าขอปังๆ อีบูมขอยอดนะวันนี้แม่ แม่น่ารักอยู่แล้วแม่ให้จะเชื่อฉันสิ เพราะว่าอยู่นี่มันตำเยอะไง <laughs> น้องสาวอีสานงงมากขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อะไรนะ พี่โจ๊กสามรส
แล้วเจ๊ต่อกี่รถ
ฮะ ฉันตำรสเดียวรสอร่อย อุ้ยแต่มันมีเสน่ห์จริงๆนะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยเหมือนของทาก็อีกรสหนึ่งของทรายก็เราจะรู้เนาะ ไม่เผ็ดค่ะ เท่าไหร่ เท่าไหร่ หั่นมะนาวยังหั่นแล้วใช่ไหม
ขอน้ำข้าวโพดอีกถุงนะคะ สองถุงอีกแล้วเหรอ มันซ้อนกับไอ้ข้าวโพดไทยไง
สวัสดีค่ะ
ได้ไหว
เรียนได้ตัดให้ตัดให้ สวัสดี ใครหั่นมะนาวให้อยู่อะมันไม่ เอามะเขือเอเอาไม่ใช่เอมะละกอเวียน
จ้า
เจ๊อย่าโยกเจ๊อย่าโยก
หมูยอไม่มีใน TikTok นะหมูยอมีในแอปน้ำเงินไปกดได้เลยเนาะ
อืม
ไปกดได้เลย นะคะ
ทักแชทได้เลย
ทักแชทได้เลยในแอปน้ำเงินค่ะบอกก่อนนะ ใน TikTok ไม่มีค่ะ ใครอยากได้หมูยอนะ แต่ฉันตำอร่อยจริงๆว่ะ น้ำปลาร้ามาแบบไหนฉันก็ตำอร่อยอ่ะอันนี้ไม่ได้อวยตัวเองนะคือเรื่องจริง เนี่ยรส ใครตำอันนี้เราจะรู้เลยว่าใครตำบ้าง โอเคปูสุปูแซวแกงปูแซวแกงลวกเส้น ปูสุค่ะปูแซวแกง กดสั่งในตะกร้าได้เลยค่ะลูกค้า จะไม่พลาดนะ ไม่ ตอนนี้ลูกค้าชื่อซาร่าเยอะมาก
เราก็ตกใจ
เออเพื่อนมาตลาด
ไม่เปลี่ยนใจมากินส้มตำอีกเหรอ
ไม่มันมีบิลีค่ะ
ขอมะนาวสี่ตะกร้าหนึ่งจ้า
ปูเซลยอปะ ปูเซลยอนะคะ
ใช่ใช่
กลับบ้าน
ปูแซวแกงนะแม่ปูสุกเด้อ
มีแข่งไหมหรอ
มีแกงด้วยจ้ะเสร็จเส้นด้วยนะ
จ้ะ ใส่จาน เห็นไหมทำ แล้วก็ต่อ ลูกค้าที่อยู่ทางบ้านนะคะสามารถกดสั่งซื้อสินค้าของเราในตะกร้า TikTok ได้เลยนะ
เดี๋ยวเราสั่งก็ได้
อ๋อ
เดี๋ยวไปถามหน้าบ้านเอานะ เดี๋ยวอาจารย์มาถามไหม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณปูจ้า มาหรอ มา ลูกค้าชื่ออะไรคะ ซาร่าค่ะ คุณซาร่าก ลับบ้าน กลับบ้านหรือว่าทานนี่คะ พอดีเรากินข้าวราดแกงร้านข้างๆแล้วเราขอใส่จานแล้วเราเดินเอาจานมา
อ๋อได้ได้ได้
อ๋อนี่ จ้ะ ขอบคุณค่ะ จ้า ขอบคุณจ้า
ได้ได้ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ถามหาเลย อ๋อนี่ไงซาร่าเพื่อน
ซาร่าคนหนึ่งกลับบ้านเออทำไมชื่อซาร่าเยอะจังเลยตอบเลย เธอฉันงงมา พาคุณตุ้ยมา
ใช่ใช่ตรงแดด
นี่ไง
สวัสดี
อ้าวเหรอ คุณตุ้ยมาตัวแบบเหรอ
ไม่ใช่
นี่ไงคุณตุ้ยมานี่
บอกใจเอาจ้ะสวัสดีค่ะคุณตุ้ย
เออเอา ทาบอกเออว่าจะโทรหาอยู่
ไม่ใช่สู้
สู้ๆค่ะ
ทารอตำป่าให้กินอยู่
ใช่
ไหนอะ
น้ำปลา
ตอนไหนอะพี่ดา ไม่ได้
ลำไยอ่ะอุ้ยอ่านเจอยูทูบลำไยแหละ
เพื่อนกันเพื่อนกันเพื่อนกันลูก ไม่มีอะไรค่ะเป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันค่ะ พริกแห้ง400 กรัมค่ะ แต่ตากแล้วแห้งแล้วเด้อแห้งอีหลีอ่ะซื้อมาเป็นโลได้แค่นั้นล่ะ ประมาณเกือบโลได้เท่านั้นน่ะ จริงพริกแห้งเรา อร่อยแล้วก็ ถามว่ากรอบไหมก็พอกรอบอยู่เพราะว่าช่วงนี้มันหน้าฝนเนาะ เอ้าสากฉันอยู่นี่
ที่ตับ
ค่ะ
ที่ทุบหาย
ทุบให้ลูกค้าด้วยนะ ลูกค้าชอบกินก้ามปู
ก็ ปทุมมาพรุ่งนี้
ไม่ละเมิดค่ะขอแย้งค่ะ
อยุธยามาเย็นนี้ แล้วก็หนองคายออกเดินทางเย็นนี้
อุ๊ยอร่อย
เราไปหาปลาเนื้ออ่อนให้เขาไม่ได้ไม่อยากกินปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียม หายาก
กินทอดไก่ก็พอแล้วค่ะ
อุ๊ย
แรงมาก
แม่หมูยอ มาโอนค่ากับข้าวมาอยู่ หมูยอ
เอาก็รู้แล้วมันไม่มีไงมันต้องเป็นร้านอาหารเลยปลาเนื้ออ่อนนะเออ
เป็นของร้านอาหารบางร้านยังไม่มีเลยยาก
ใช่
เราก็เลยแบบว่า ปีกไก่ธรรมดา
ปลาทับทิมก็ได้ เออแต่ วันนี้จะขายอยู่ไหนตลิ่งชันค่ะ เจ๊สวยมากยอมรับอร่อย อยากรู้ตามอร่อยกดน้ำปลาร้าไปเลยจ้ะ